ໃນວັນທີ 1 ທັນວາຄົມ ຄຣິສຕະສັກກະລາດ 1975 ກອງປະຊຸມຜູ້ແທນທົ່ວປະເທດ ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ມີຜູ້ແທນເຂົ້າຮ່ວມ 264 คน พิจารณารับรองประกาศยุบรัฐบาลชั่วคราวแห่งชาติ และพิจารณาเรื่องต่างๆ กองประชุมมีมติเอาธงดวงเดือนของขบวนการลาวอิสระ เป็นธงชาติลาว เปลี่ยนเนื้อร้องเพลงชาติใหม่ ยกเลิกระบอบราชาธิปไตย และสถาปนาเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ยกเลิกบรรดาศักดิ์และฐานันดรศักดิ์ของเหล่าเชื้อพระวงศ์ เลิกการใช้คำราชาศัพท์ที่แยกแยะชนชั้น แต่งตั้งเจ้าสุพานุวงศ์เป็นประธานประเทศ ท่านไกสอน พมวิหาน เป็นนายกรัฐมนตรี เจ้าศรีสว่างวัฒนาเป็นที่ปรึกษาสูงสุดของประธานประเทศ เจ้าสุวรรณภูมาเป็นที่ปรึกษาสูงสุดของรัฐบาล และมีมติอื่นๆ ในวันที่ 2 ธันวาคม คริสต์ศักราช 1975 และปิดกองประชุมด้วยผลสำเร็จ แต่ภายหลังพรรคประชาชนปฏิวัติลาวก็ได้คุมตัวอดีตเจ้ามหาชีวิต พระมเหสี และอดีตพระบรมวงศานุวงศ์ราชวงศ์ล้านช้างไปคุมขังในค่ายกักกัน เนื่องจากความขัดแย้งทางการเมือง และต่อมาทุกพระองค์ต่างสิ้นพระชนม์ด้วยโรคมาลาเรีย และยังมีการจับกุมนักการเมือง ข้าราชการในระบอบเก่า รวมทั้งประชาชนลาวจำนวนมาก เข้าค่ายกักกัน ส่วนใหญ่เสียชีวิตด้วยโรคขาดสารอาหารและถูกยิงทิ้งระหว่างสงครามกลางเมือง มีผู้เสียชีวิตระหว่าง 20,000 ถึง 62,000 คน ฝ่ายนิยมเจ้าที่ยังจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ต่างลี้ภัยออกนอกประเทศ ไปตั้งรัฐบาลราชอาณาจักรลาวพลัดถิ่นในสหรัฐเพื่อหวังฟื้นฟูระบอบกษัตริย์อีกครั้ง แต่ไม่มีประเทศใดรับรอง ประเทศลาวลงนามความตกลงยกสิทธิประจำกองทัพและแต่งตั้งที่ปรึกษาเพื่อสนับสนุนในการบริหารประเทศ แต่เวียดนามความสัมพันธ์อันใกล้ชิดนี้ มีการลงนามเป็นสนธิสันยาอย่างเป็นทางการในคริสต์ศักราช 1977 ซึ่งเวียดนามไม่เพียงแต่ชี้นำนโยบายต่างประเทศของลาวเท่านั้น แต่ยังให้เวียดนามเข้ามาข้องแวะในชีวิตการเมืองและเศรษฐกิจทุกส่วนของลาว ในคริสต์ศักราช 1979 เวียดนามขอให้ทางการลาวยุติความสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีน ทำให้ถูกโดดเดี่ยวทางการค้าทั้งจากจีน สหรัฐ และประเทศอื่นในปีนั้น เวียดนามมีทหารประจำการในลาว 50,000 นาย และมีข้าราชการพลเรือนเวียดนาม 6,000 คน ความขัดแย้งระหว่างกบฏม้งและ สปป.ลาวดำเนินไปในพื้นที่สำคัญของลาว รวมทั้งเขตทหารปิดไซสบูน เขตทหารปิดเกียสมบูรณ์ และแขวงเชียงขวาง ระหว่างคริสต์ศักราช 1975 ถึง 1996 สหรัฐย้ายถิ่นผู้ลี้ภัยชาวลาวประมาณ 250,000 คน และม้ง 130,000 คนในประเทศไทย